ไอ้แบร์ไม่เอาไม่แบกน้องเลยควาย ไปถ้ามึงเล่นอย่างงี้มึงถ้ากูยื่นไปมึงไม่ไหวหรอกไอ้แบร์ไอ้เหี้ยร้านมึงยังสู้ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยมาโดนเนินเมื่อกี้กูชุบไปส้มแบบวิ่งขึ้นมา
โอ้ยเหี้ยเขาอ้างไอ้เหี้ย
หมุนเอาเนินไหมคุณเป็นหรือเปล่าหมุนแล้วได้เนินอ่ะ คุณเล่นไม้อ่ะคุณเคยใฝ่ฟ้าไหม
ไม่มึงเคยชุบแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วมันเจอเนินพอดีไหม
ทำไม
ไม่เคยครับเพราะผมชุบ position ดี
มันตกครับ
ปืนกูยังแดกเมื่อกี้แบบ
ไม่เมื่อกี้ผมกดได้พี่ตอนแรกอ่ะ
มีใครบ้างวะมีส้ม มีส้มมีเห็ด
มาฟังมา
มีทาง
พี่หลงก่อน
พี่จานครับ
ไอเห็ดเป็นไรอ่ะไหนไหนมึงบอกเดี๋ยวเล่นมึงโดนอะไรกัน
ไม่รู้เมื่อกี้ต้องถาม
แบบช่วยแก้ให้
ไม่โดนอะไรเลย
ไม่พี่เอาตรงนั้นมันต้องรู้แล้วก็ปรับ
ไปเละหมดเลย
ไม่ได้ครับ
น่าจะปิดนี่
ใครเล่นปืนอ่ะใครเล่นปืนใครเล่นปืน
ผมเล่นปืนกับพี่เห็ด
คุยกับ
แล้วมีเกาะแล้วใส่เกาะไหม
ใส่หมดเลยครับเมื่อกี้
ไม่เอางี้หลง
โอ้โหใส่ทั้งตี้เลยเหรอ
สมเอ้หลงไปอย่างงี้
ใส่ทั้งตี้เนี่ย
มันไปที่ damage เราปิดเขาไม่ได้เว้ยตรงซอยเนี่ยล้มมาเต็มเลยแต่ปิด damage
ตอนแรกอะซ้ำไม่ตายแล้ว
ไม่ตาย
แล้วทีนี้พอ ตอนหลังไอ้ส้มตายกูลงชุบแล้ววิ่งขึ้นมาเจอเนินพอดีชุบเสร็จลุกขึ้นมาตายเลยมาตีตายพอดีเลย
เรื่องตีไม่ตายกูว่ามันส่วนตัวแล้วดิเฮีย
อยู่ที่ timing ด้วย
เอาง่ายๆตีกูหลักๆเป็นอย่างนี้มากกว่าที่พอปืนชนะ
แต่คือมึงมีจังหวะได้เล่นก็คือมีจังหวะที่ลุ้นปิดถูกไหมล่ะแต่ก็ปิดกันไม่ได้มันก็เลยเป็นเกมยื้อ
ทีซ้ำไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วก็พลิกกลับมาเป็นมึงก็แย่ถูกไหม
ใช่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับพี่แบบว่าพอเราโดนเป็นคนล้มแทนนะครับแบบไม้เดียวคือไปทุกคนนะครับประมาณเนี้ยที่โดนมาแบบเนี้ยครับที่เนี้ยครับ
แล้วพอเราได้
หมดเลย
เราได้ปืนเขาเราได้อาวุธเขาแต่กลายเป็นว่าเราปิด damage ไม่ได้
ตอนที่เราจะปิดเราไม่ปิดไม่ลงอะครับพี่
ขาดพี่นุกสินะตีเนี้ย
อันนี้แบบตี้แบบเล่นด้วยกันทุกวันถูกไหม ตี้มึงอะ
ใช่ใช่
ทุกวันครับพี่ทุกวัน
คือถ้ามึงอยากจะชนะคนอื่นเขาพี่ว่าก็ต้องฝึกว่ะ แบบพูดตรงๆนะ เรื่องไม้ซ้ำอย่างเงี้ยเพราะงานเล่นร้านมันก็ combo กับปืนอยู่แล้วไม้อะถูกปะตีกูเห็นร้านใครเล่นกูเล่นมามันก็ combo กับปืนอยู่แล้วอะไม่มาเชก็ไม้อะ combo กับปืนไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามึงอยากจะชนะแบบง่ายๆมึงก็ต้อง skill play ส่วนตัวเข้ามาช่วยอะ ถ้ายิงปิดไวมันก็ยิงสบายคนมันก็หายไปหนึ่งเท่ากับว่ามึงก็ได้เปรียบเขาละเป็น 5-4
เข้าใจ
แต่ถ้ามึงแบบ มึงมีจังหวะที่ จะเล่นอะแต่ว่ามึงปิดเขาไม่ได้กลายเป็นว่ามึงก็โดนพลิกขึ้นมา ก็มันก็เป็นภาพแบบตามๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆทุกร้านอะท้ายมันก็มางอมกันเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามึงมีเวลามึงลองไป ของนี้มันกันได้อะ ถ้าอยากจะพัฒนานะแต่ถ้าอยากจะโดนอย่างนี้ต่อไป ก็เผลอเขาไปนินทามึงด้วยว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอวะ พอคนเท่ากันมีปืนเหมือนกันก็สู้กูไม่ได้อยู่ดีดูไว้กระจอกไอ้เหี้ย
กูเทกันเลย
ผมไม่บัตรมาหลายวันแล้วเนี่ย
หลังเบลเลอร์คันขวาปะปืนแล้วก็หลังเสา
พี่
ประตู
ไหน
หมดแล้วครับ
ขอชม
สุดท้ายเขาไม่ด่าพวกมึง5 คนนะเขาเหมาเป็นแก๊งนะ
บอกเพื่อนด้วยปืนอ่ะเบลเลอร์ขวากับเสาสะพานลอย
พี่เก็บความแค้นไว้ตีมันเถอะ
ถูกเว้ย
เปิดเลยไหมครับพี่
ร้านไหนตอนเนี่ย
อะไรไหมคะพี่
งานเลี้ยงฟังนะงานเลี้ยงมันจะมีวันเลิกลาแต่ว่าคำว่าแก๊งมันมีวันเลิกไป respect ทุกคนที่อยู่ในดูไว้มา
911
ใช่เหรอมันร้องอย่างนี้เหรอ
ใช่มันร้องอย่างนี้มึงไม่ได้ฟังเหรอ
มันเช็คก่อนวะ
งานเลี้ยงจะมีวันเลิกลาแต่คำว่าแก๊งมันมีทางหายไป respect ทุกคนในดูไว้เสมอมา
โจโจลงโจลง โจลง
พี่เราไปติดตามกันครับสถานการณ์
ถึงไหนแล้วเนี่ยซาเวียเนี่ย
มิติกเนี่ยมิติกแดบเนี่ย และที่ไหนวะต้องไปดูที่ไหนวะ
แล้วลูกพี่ก็อยู่
ลูกกูใคร
ไม่รู้
ก็แต่พี่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมัน สุดท้ายพอเราเล่นแบบ story ใหญ่อะ คือมันเหมือนการฝึกหน้าร้านอะ
ใช่พี่
คือพอมาเล่น story ใหญ่ถ้าแต่ละกลุ่มมันแข็งจริงอะแล้วพอมาอยู่รวมกัน40 คนอะแม่งจะยิ่งแข็งขึ้นไปอีกมึงเข้าใจใช่ปะ
พี่
มันก็เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัวเวลาเล่นร้านอะ
ครับจริงครับ แต่ต้องห้ามตัดพ้อกันเองด้วย
แต่ปืนกูบอกให้ปืนในดูไว้อะที่เล่นแบบเป็นๆเลยอะน้อยน้อยเฮี้ย
เอแซมอะตึงผมว่า
ตัดไปเลย
ถือว่าเป็น
โอ้โห
พี่นุ๊กนี่ถือว่า
ถ้าอย่างอื่นอะได้อยู่แต่ถ้าปืนตัดไปเลย
พี่นุ๊กนี่
ไม่มีภาพ ฮะ
พี่นุ๊กนี่ถือว่าใช้ปืนที่
ไอ้นุ๊กถ้ามันจริงจังพี่ว่ามันได้แต่มัน เล่นนะ
จริงครับจริงจริงจริง
ไม่แล้วเวลาผมแบบพูดอะไรแบบที่มันเรื่องจริงแกชอบหา
ไม่พี่แต่เมื่อกี้เขาไม่คุยกันด้วยเขาตัดพ้อกันนะที่ผมบอกว่าให้
ก็มันงอมกันเองไงไอ้เหี้ย
ตอนแรกอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละพอมันต่างคนมันต่างแบบมันไม่มีใคร ดึงใครอ่ะไอ้เหี้ยมันก็งอมทั้งตี้อ่ะ
มันต้องมีคนแบบว่าคอยดึงกันก่อน ที่มันกดสีแดงที่ไหนวะ
คนที่ควรจะพูดก็ไม่พูดไอ้เหี้ย อย่างไอ้เหี้ยแบงเงี้ยพูดแต่เหี้ยอะไรไร้สาระ ไอ้เหี้ยเห็ดอีกตัว มีแต่ผู้ใหญ่ไอ้เหี้ยตี้นั้นอ่ะไอ้เหี้ยเสือกไม่พูด
ถูกครับ
อะไรวะน่ะ
เขา911เขาว่า DK แก๊งเลียงงเหมือนกันเลียอะไรวะอุ้ย
นี่ใครอ่ะอันนี้ทวิตใครไอ้เลี่ยมเหรอ
ใช่ครับพี่ เราจะไปตามดูไหมครับ
ไม่มีตาหรือไง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่าใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหมใครนั่งในรถเนี่ย
เฮ้ยเห็น
ใครอ่ะจุนเหรอ จุนเหรอ
แฟนเด็กบ้านพี่อ่ะแฟนไอกิวอ่ะพี่ คนที่ทำให้กิวเปลี่ยนไปอ่ะ
พี่หลงใจเย็นครับพี่หลง
พี่หลงใจเย็นครับ
เขาใส่
เดี๋ยวเอาถุงคลุมหัวมาดิ
พี่หลงใจเย็น
ไอกิว
ใคร
เดี๋ยวมา
ไปแล้วหรือเปล่า
ใช่เขาใส่ตอนหลังสองคนเลย
เดี๋ยวมา
พี่เฉินสั่งไม่ให้พี่หลงสั่งนะมึงไอ้สัตว์
ยิงมันล้มอย่างเดียวนะ
พี่ครับแล้วหัวตั้งหลังสองคนเลย
อันนี้มาเจอ ไก่กิวป่ะครับเมื่อกี้มาเจอไก่กิวตรงนี้ป่ะ
เมื่อกี้ก่อนกันครับเมื่อกี้
อะไรรอแป๊บนึง
ว่าตรงกลาง
กระเป๋า1519
ผมมายิงตัวไฟหน้าล้มหมดแล้ว3ตัว แต่เปมันโดนชี้หลัง
เป็นเรื่องแล้ว
เร็วเร็วกิว
คุณ
เอารถให้ไอกิวไปก่อนดิ
พ่อไปเอาหน่อยดิเพื่อน
เอา ไปไหนเนี่ยมึงไปเลยกูเกียจขับมึงขับไปเองเลยพี่หลงสั่ง พี่หลงเขาไม่ได้สั่ง
มีแต่คนรักมึงว่ะไอ้กิว
อะไร
อยู่ๆก็
เสียงดังหนู
เป็นเรื่องไง
อุ้ยพี่หลงครับ
เออจริงนะถ้าเมื่อกี้ไม่เสียงดังรอดแล้วนะ
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
ครับพี่
ทำไมพี่หลงใครทำอะไร
จับจนตามบ่อยๆครับ
ไม่
โตแล้วครับ
ไม่ผมไม่ได้ติดเรื่องเสียงครับอันนี้คนละเรื่องละ
ติดเรื่องเลยครับ
ไปเดี๋ยวไปถามกิวเองครับ
ใช่ว่าไงแฟน
เป็นเรื่องแล้ว
พี่หลงทำอะไรอยู่พี่ตอนนี้
อะไรนะเอาเลี้ยง
ทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่
กำลังจะไปเนี่ยขับรถเล่นไก่
อันนี้
โจนะ
นี่ผมมีอะไรเสนอวันนี้
มีแต่เรื่องแต่ราวเว้ย
ไอ้ ที่จกแคปอะพี่คนเยอะอะปล้นไหม
ไอ้เหี้ยปล้นอีกแล้วเหรอ
เออคนมันเยอะ
พี่มันเป็นร้อยพี่
ไม่ถึงมึงก็ค่อยๆดิค่อยๆแบบ stealth อะมึงเคยเห็นแบบหน่วยพิเศษปะมึงอย่า
ก็คือถ้าพี่ไม่ถ้าฟังนะพี่ปล้นหนึ่งอ่ะมันมาขับรถออกหมดละโล่งพี่เนี่ยมันคุ้มไหมกว่าจะ
แบบแทง
มีอะไรที่มัน นอกจากปล้นไหม
อุ้ยพี่มันแทงเสร็จปุ๊บขึ้นรถ
ที่วางมือว่าเรื่องปล้นอ่ะ
เอางี้พี่หลงผมเสนออีกอย่างหนึ่งพี่หลงครับ ปล้นแบบใส่ชุดเดินไปบอกให้เขาคุกเข่าทั้งหมดตรงนั้น
มันดูนักเลงไปดีไม่เอา
โจไม่เอาอย่างงี้ครับ เป็นเหมือนบางแซมนะ
แต่ถ้าอย่างนั้นเราก็จะไม่เหงาเลยนะพี่
อะไรเนี่ย
กายส่งพี่หน่อย
สิบกดอูก่อน
ไม่เหงาหรอกถ้าโจอยู่พี่อ่ะพี่ไม่ทำให้โจเหงาหรอก พี่ยังอยู่ แต่กูเดินได้เรื่องละว่าบ้านกูอยู่กับหญิงเนี่ย แต่เมื่อกี้ไม่เสียงดังก็รอดแล้วไอ้เหี้ยเสียงดังไง
บ้านอันนี้ผมอยากพูดเลยนะครับพี่ขออภัยนะพี่แต่บ้านพี่ติดหญิงทุกคน
ไอ้เรื่องติดอ่ะกูก็ห้ามมันไม่ได้หรอกแต่ถ้ากูเจอไงก็เป็นเรื่องไง
ผมเป็นห่วง
เรื่องแล้วอ่ะพี่
เขาเรียกว่าความห่วงใยจาก
มันมีใครบ้างวะที่ติดอ่ะมึงบอกดิเพราะไอ้เหี้ยพวกขี้นี่มันไม่พูดมันไม่เหล่ากันเองมันไม่ฟ้องกันเองด้วยนะ
บ้านพี่นี่มีใครบ้างไอ้จง
พี่โอพูดนะเนี่ย
คนที่เกินเยียวยานะพี่คนที่เกินเยียวยานะคือไอ้จง คนแรกเลยคือไอ้จง
มันก็มาช่วย
คนที่สองรองลงมาคือไอ้กิว ส่วนพี่แวนเนี่ยผมเห็นเขาไปอยู่ใครก็ไม่รู้พี่แบบใส่ชุดคู่แต่เขาบอกว่าเป็นพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันมานานแต่
ชื่อมือ
แต่ใส่ชุดคู่นะพี่
ไปเจอที่เก็บสารตั้งต้นอยู่ ชื่อเมอร์ลินอยู่แก๊งพฤษภาหรือเปล่าวะไม่ใช่เอ้ยอะไรนะโอซีอ่ะแก๊งอะไรนะเคอร์เลน
อะไรนะพี่
เคอร์เลนเคอร์เลนเคอร์เลน
ไม่แล้วกูอยากรู้อ่ะมึงไอแวนมึงก็รู้จักไอแวนมานานแล้วอะถ้าเป็นน้องอ่ะมันเคยพาไปไหนทำงานด้วยกันแบบ ใส่ชุดคู่อ่ะถ้าเป็นน้อง
ถ้าแบบไปเข้าข้างก็เคยเห็นเขาไปกับลูกกับอะไรอย่างงี้อยู่นะพี่
แต่นี่มันไม่ใช่ลูกไง
กลางๆ
เอาอีกแล้ว
แต่นี่มันไม่ใช่ลูกไง
ไม่ใครเนี่ยพี่
เฮ้ยมึงใครอ่ะเฮ้ย
บังอะไรอันนี้บังอะไรอีก
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่เรื่องไม่แต่งตัวอย่างนี้หรอก
บังอะไรเนี่ยนี่บังอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวถุงคุ้มหัวมา
ที่หนักสุดที่ตอนนี้กำลังจะออกตอนนี้ โซนที่แบบว่าหลุดไปแล้วอ่ะพี่หลุดระบบอ่ะมีไอกิว กับ ไอจง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้มันเข้าระบบเอง
พี่
เพิ่งเคยเห็นท่านี้นะพี่ดูดิ
อันนี้ใครวะ
โอ้มือเคลียร์หน่อยดิ
มาหากายมันบอกว่าหาไอเฮียกายอยู่ปะ
เอามายัง
มันแล้วครับพี่
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมึงรู้ไหมว่า
ไอเฮียกายอยู่ปะเนี่ย
อันนี้มึงรู้ไหมเนี่ย
ไอเฮียกายอยู่ปะอะไรเงี้ยบอกเงี้ย
ว่าเอาถุง มาคุมใครเนี่ย
ใครพี่
คุมก่อนเลยเนี่ยไอเนี่ยคุมก่อนเลย
แต่แล้วคนเมื่อกี้
เอ้าไอ้เหี้ยหยองไม่ใช่
ไอคิวหาย
ให้เกิดอะไรขึ้น
นี่
ไอ้หยองชนเมื่อกี้หยองชน
พี่หลงเพื่อนมาหาหรือเปล่าครับพี่
อะไรวะ
ใครชนนะ
ไอ้หยองไงรู้จักเหรอ
ของเพื่อนมึงเหรอ
พี่หลง
เมื่อมากี่ถุงอ่ะไอกิว
พี่หลงเพื่อนพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะ กิวไปไหนเหรอวะ
หนีไปแล้วอ่ะพี่ดูดิไอคิวมันให้สัญญาณ
ปังอะไรนั่นปะนั่นน่ะไหนปะเห็นปะเห็นปะเพื่อนพี่หลง
เลี้ยง
พี่หลงผมว่าเคลียร์คนนี้ก่อนไหม
อันนี้ใคร
ปัญญามาเองนี่
อะไรพี่
ปัญญามาเองนี่
ใครอ่ะ
เอามึงแทงมาแล้วมันจะคุมได้ไหมล่ะ
พี่เหนียวเพื่อนพี่หรือเปล่าเนี่ยกระโดด
ไม่หยุดเลยเนี่ยพี่
มันเด้งไงพี่เนี่ยพี่ดู
ดิใครอ่ะพี่ แต่เขามันไม่เด้งเลย
เหี้ยท่าไม่เคยเห็นเหรอเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะท่าเนี่ย
ไอ้มันจะเพิ่งรีบอย่าเพิ่งคุมนะไอคิว
อย่าทำให้เป็นด้วย
แกงอะไร
เลยพี่ในบ้านพี่
แกงไหม
ไม่มีแกงครับ
ไม่มีแกงเหรอ
ออกแกงมาแล้วพี่เพราะว่าออกมาอยู่กับไอกิวออกมาอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่ครับเรียนครับแล้วก็ทำงาน
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
พี่แวนเหรอวะ
แล้วก็มาช่วยอู่ครับ
พี่แวนเหรอวะ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอสัตว์มึงก็พูดสิ
ทำไงวะ
ท่าแม่งเท่ด้วยโดนใจวัยรุ่นเลยทีนี้
อ้าวกูกดทีเดียวหมดเลยผ่าน
แกงว่ามีใครมีปากแดงสกินปะ พี่ก๊อตอ่ะ
พี่กันเขาไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอก
ใช่ไม่ทำหรอก
อ่ะมันพูดไม่ได้เหรอวะคุณหมัว
ได้ มึงไม่มึงล็อกขากับล็อกแขนอะสองอย่างอะ มึงล็อกทันปะล่ะ
เฮ้ย
ล็อกแขนไปแล้วพี่ล็อกแขนไปแล้ว
อย่านะ
อย่า
เฮ้ย
อย่าเลง
โอ้ ใครวะขอดู
ผมกลัวละไอ้เหี้ยไม่พูดไม่จา
เออวางไว้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมันกดจีมันก็รู้ถ้าอยู่ใน
เออใช่ใช่ใช่
เออจริงเอา
กายวางไว้กาย
กดมันก็นอนอย่างเงี้ย
โอ้ยเงี้ยถ้าหมอมาแสดงว่าไม่ใช่แกเรา
โอเคตามนั้น
ของไม่น่ามา
ไม่อันนี้นัดมาเจอกันหรือว่าไปด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย
อะไรครับพี่
อันนี้มาเจอกันตรงนี้หรือว่าไปด้วยกันอยู่แล้ว
เจอตรงนี้ครับพี่
ตัวปะเนี่ย
ชัวร์
อ่ะมึงมารถคันไหน
มา ไอ้ไทก้อนดำแดงอะพี่
อะไรอยู่ไหน
ไปไหนไม่รู้อะ
อ้าว
พี่บ๊อบขับไปมั้ง
ไอ้โทรเรียกบ๊อบมาดิเอามึงมาไก่บ๊อบใช่ไหม
ใช่มากับพี่บ๊อบ
ไอ้มึงโทรตายบ๊อบมาดิ
ได้เลย
พี่หลง
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวกูโทรหามัน โกหกกูนะไอ้กิวหนัก ฮัลโหล
พี่
ไอ้เมื่อกี้มึงเอารถไอ้กิวไปเหรอ ไอ้ก้อนดำแดงอ่ะ
ไม่ได้เอาครับพี่ผมอยู่ที่ร้านครับพี่
มึงขับรถอะไรมึงขับรถอะไร
ไม่ได้ขับครับพี่ให้กายมาส่งครับ
แพ้ไป2ล้านแรก
แล้วตอนแรกมึงอยู่ไก่กายปะ ไอ้ไม่อยู่ไก่กิวปะ
กูว่าถ้าคนน่ะในแก๊งเว้ยแต่ใครก็ไม่รู้เว้ยหรือเปล่าวะแม่งอาวุธครบเลย
โหลไม่ได้ยิน
มี skin หมดเลยอ่ะ
มี skin หมดเลย
โหล
โอ้ยแม่นไม้ด้วยเอา
กูว่ามีกลิ่น
พี่เกียร์วะ
ใช่เหรอวะ
ไม่กูว่าพี่เกียร์ ชัดเลยกูว่าใช่แน่
ไอเกียร์มันแต่งตัวงี้เหรอ
ฮัลโหล
กูสัมผัสได้จากที่มีเกียวมานี่
ฮัลโหลฮัลโหล
กูได้กลิ่น
ตอนแรกมึงอยู่ไอ้กิวปะ
ตอนนี้ไม่อยู่กับกิวครับ
ไม่หมายถึงตอนแรกอะ
ตอนแรกมันอยู่กับกิวครับนั่งรถด้วยกันครับพี่
นั่งรถด้วยกัน
ใช่
รถอะไร
ไทก้อนครับพี่
ดำแดงอะนะ
ใช่ครับตอนแรกใช่ครับ
ตอนแรกนี่คือนานยัง มึงเจอกูที่แลนเขียวปะเมื่อกี้
แลนเขียวเหรอผมวันนี้ไม่ได้อยู่แล้วต่อตอนนั้นจบครับเสร็จแล้วพี่
แล้วถ้าไม่ใช่อ่ะแล้วถ้าไม่ใช่เกียร์
ไม่พี่เกียร์เขาหน้าลิงมันลิงที่ไหนเนี่ย
เอาแล้วมึงตีกิวทำไม ยังคุยมันไม่จบเลยมึงไปตีที่อื่นได้ปะไอสัตว์นี่
นายกโป้ยแน่เลยเฮีย
ไม่ใช่ ไอเหี้ยมันไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้เฮ้ย
เฮีย
พูดแม่นด้วย พูดแม่นด้วย
พี่มึงก็ยิงสักคนสิ แล้วพี่กดจีทำไมเดี๋ยวหมอมันมาเอาตายห่าหมดไอ้เหี้ย
ป้าหนูมายังอ่ะ
ไปไหนละ ไปไหนละ
ลุงหลงดีค่ะ
ไปซ้ายมือแล้วพี่วิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้ ขโมยรถแก๊งเรา
ตีหัวกูด้วยไอ้เหี้ย
อะไร เกล พี่จะรู้ไหม
พี่ต้องรู้
กูไม่รู้
ก็พ่อหนูอยู่พี่ต้อง
คนเมื่อกี้ไงเกลคนเมื่อกี้ไงที่ใส่ผ้าปิดปากอ่ะ
คนไหน
คนเมื่อกี้ที่เอามาไล่ตีอ่ะคนเมื่อกี้แหละเกียร์
ไอ้บ๊อบบอกว่ามันไม่ได้มากับมึงนะ
อ้าวไม่ใช่เว้ยพี่อย่างงี้ไม่ใช่ละอย่างงี้ใส่ร้ายกันแล้วพี่ ผมมาพี่ว่าเพิ่งจบครับมาเมื่อกี้งานร้านเสร็จจบครับปุ๊บมาปวด
นี่อันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยพี่อันนี้ทำกับคนในบ้านพี่เลย มันทิ้งพี่แวน แล้วให้พี่แวนงานร้านพี่ แล้วมันออกไปข้างนอกพี่ กับหญิง แล้วมันทิ้งพี่แวนให้งานร้าน
ใช่เหรอ
นี่ไงเนี่ย
ใช่
ต้องพาไปทำงานครับพี่ผมต้องพาขับรถพาไปทำงานครับพี่
ใช่แล้ว
ไปถึงพาใครไปทำงาน
พาเนี่ยพาแนบไปทำงานครับพี่
ไอ้คิวมันเคยทิ้งพี่ให้งานร้าน
พี่เคยบอกว่าอะไรอะถ้าพี่เจอ
ป้า กระเป๋าอะไร
กระเป๋าป้าเต็มลูก
โอเคนะพี่บ้านลิง
นี่ลูก130
ตอนนี้บ้านลิงพี่โดนมองโบอะเพราะอย่างเงี้ยเพราะมันกลายเป็นปีโป้อย่างเงี้ยโอ้โห ยืนจริงด้วยเฮีย
ไอ้เกลครับ
ครับพี่
พี่เคยบอกว่าอะไรถ้าพี่เจอ
พี่เคยบอกว่าอะไรครับพี่
อุ้ยกายไปดีปะรออะไรอะ
พี่ได้อะไรมา
ที่บอกว่ามึงมีได้นะแต่คือถ้าเจออะ
900
มีปัญหากับกูนะ
อะไร
เฮ้ยป๊าป๊าเนี่ย KFC 2 อัน
อุ้ย แป๊บนึงนะลูก
ขอบ้างดิ
พี่
ลูกแป๊บนึง
ผมก็เคยจะทำเหมือนกันกับพี่ใช่ไหม
เก็บให้ป๊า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 ไม่
หรือว่ามึงไม่เคยได้ยิน ถ้ามึงบอกว่ามึง
ครับพี่
ถ้ามึงบอกว่าไม่เคยได้ยินครั้งนี้พี่จะยกให้แต่ถ้าครั้งหน้าถ้าพี่เจอ คือมึงพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
โอเคครับพี่
ตัดถุงไป
ร้านมาแล้วร้านมาแล้วร้านมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยมาเคลียร์กูดิเมื่อกี้ตีหัวกูด้วยมันใคร ไอ้โจมันใคร
ไม่รู้พี่มันคือใครไม่รู้
ไอ้เหี้ยยิงทิ้งไป
ไม่ใช่รถเราพี่รถเราการขาวพี่หลง พี่
วันนั้น
ขึ้นมากับเราอ่ะพี่เอาไปด้วยไหมเนี่ย
วันนั้นไอ้กิวมันก็อยู่ไม่ใช่ว่าบ้านกูอยู่กันเยอะเลยนะที่กูพูดอ่ะ
คนที่กูโจกแคปเยอะมาก
แล้วกูก็จำไม่ได้ด้วยดิ ชัดไม่ชัดเจนด้วยดิคือถ้าจำได้นะ
เราเหมือนเขาพักกันแล้วนะ
นั้นมีแวน มีแวนมีซูที่จำได้นะมีแวนมีซู
ส้มมาล่าไหนอ่ะพี่ส้ม
ใครอีกวะ ไอ้จงไม่แน่ใจวะ
พี่หลงกำลังไปดู
ไอ้เหี้ยเกียร์ตัดไปเลย ไอ้เกียร์มึงเหรอ
อะไรนะพี่
นี่ไอ้เกียร์เหรอ
ไม่ใช่หรอกพี่
ไม่น่าใช่นะไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้อะไรไอ้เหี้ย เฟิร์สอะ
พี่แต่พี่แวนบอกว่าไอ้จงก็เคยทำนะพี่แบบทิ้งพี่แวนให้ทำงานอยู่คน
เฟิร์สแลมโบอ่ะ
แล้วก็ไม่เข้าเมืองอ่ะ